อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่งานเกษตรนะครับ สกลนคร แล้วเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้เข้ามาโซนปลูก อ้อยมันสำปะหลังนะครับ ตัวนี้ โอ้เป็นอ้อยพันธุ์ต่างๆนี่ นี่เป็นมันสำปะหลัง พันธุ์ต่างๆนะครับ ว้าว หัวใหญ่มากเลย แต่ละพันธุ์ มันสำปะหลังลูกผสม อ๋อ มันสำปะหลัง เค ยู แปดสิบ นี่เป็นโซนข้าวโพด ว้าว ต้นข้าวโพด ว้าว นี้เป็นโรงอาหารหลวง อาหารสำเร็จรูปมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศเต็มเลย อ่า ดูต้นไม้กันดีกว่านะครับ มีอะไรบ้าง
ค่ะยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
อ๋อ
เข้าสู่งานเกษตรแฟร์นนทรีอีสาน
กล้วยไข่กำแพงเพชรห้าสิบบาท
ครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่สิบห้า
โอ้นอละห้าสิบบาท
กันแล้วนะคะ
นี่เป็น
ซึ่งนะคะในงานเกษตรแฟร์ครั้งนี้นะคะเราจัด
น้ำว้ากาบขาวนะครับ
ตั้งแต่นี้เป็นวันแรกนะคะก็คือวันที่สิบเก้า
น้ำว้ากาบขาวห้าสิบบาทนะครับ
ธันวาคมถึงวันที่
อืม
ยี่สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ
ราคาถูกดี
ซึ่งกิจกรรมของเราเราเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มีการให้จบนั้นนะคะรวมถึงการแข่งขันแต่งหน้าวิบากนะคะ
นี่เป็นโซนมะพร้าวนะครับ มีอะไรบ้าง มะพร้าวพวงร้อย
ซึ่งการประกวดเหล่านี้นะคะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับ อ่าแล้ว
และในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมสีทองร้อยห้าสิบบาท
ที่บริเวณลานของเรานะคะ เราจะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะของ
อืม นี่มะพร้าวกะทิ
น้องอาร์มชุติมานะคะท่านใดที่เป็นเอฟ
ชุมพรร้อยหนึ่งนะ
ซี น้องอาร์มนะคะสามารถไปจับจองที่นั่งได้เลยนะคะอ่าจองช้าอาจจะได้บัตรยืนนะคะ
นี่ก็มะพร้าวกะทิ นะครับ กะทิโอ้สวนมะพร้าวเยอะแยะเต็มเลย
การแสดงคอนเสิร์ตของเรานะคะเป็นการแสดงฟรีคอนเสิร์ตนะคะไม่วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครด้วยนะคะก็จะเป็นการ
ฝั่งนี้ ว้าวนี่เป็นผลไม้นะครับมีอะไรบ้าง
ออกร้านนะคะของน้องๆ
มีไผ่ทุเรียนนะครับฝั่งนี้
ทั้งสี่คณะนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นะคะ
ไผ่กิมซุง
คณะสาธารณสุขศาสตร์คณะทรัพยากรธรรมชาติและการเกษตรนะคะแล้วก็คณะศิลปศาสตร์
ต้นโกโก้ ชมพู่สตรอเบอรี่ มะขามป้อมยักษ์นะครับ
และวิธีการจัดการนะคะก็จะมีการออกร้านนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็น มะไฟหวานเกาลัด
ชื่อว่าปลาเดินพุงนะคะ เดี๋ยว
ส้มเขียวหวานนะครับน้อยนาเพชรปากช่อง
อะไรบ้างผลิตภัณฑ์อะไรจำหน่ายบ้างนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
ฝรั่งกิมจูมะยงชิด
ภายหลังนะคะ
อืม
ค่ะในโซนของนิทรรศการของเรานะคะ
มะขามเปรี้ยวยักษ์
ก็จะมีนิทรรศการมันสำปะหลังแล้วก็เกมรับรางวัลอีกด้วยนะคะ
ส่วนนี้ อ้าว มีคนละครึ่งด้วยนะครับซื้อต้นไม้
แล้วก็ยังมีการแสดงพันธุ์มันสำปะหลังนะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
มีองุ่นด้วย
มีพันธุ์ เค ยู แปดสิบ ซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
มี
แล้วก็ยังมี
โอ้มีฝรั่ง
เคยู เจ็ดสิบสอง เค ยู สอง แล้วก็ยังมีมันสำปะหลังลูกผสมอื่นๆอีกด้วยนะคะ
ต่าง มะดัน
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี
ฝรั่งแดง
การออกบูธของ
อืม เยอะแยะนะครับ ต้นไม้
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งมีกิจกรรม
ปีนี้ นี่เป็นพวก ชะม่วง ขนุนทวาย ขนุนสุริยา โซนดอกไม้ โรสแมรี่ สนหอมไล่ยุง อ่า องุ่นพุทธศรี กุหลาบหนู อ๋อ โซนกุหลาบ กุหลาบหนู อ๋อ กุหลาบอังกฤษ กุหลาบนอก นี่เป็นไม้มงคลนะครับ มีสร้อยระยะ บูงาสาลี ต้นกระดิ่งสวรรค์ อ๋อ นี่เรียกกระดิ่งสวรรค์ แก้วมุกดา กันเกลา ต้นบัวสวรรค์ ส้มโอทองดี ขนุนทองประเสริฐ เหลืองปรียาธร ลำดวน มะม่วงนะครับ มะม่วงเยอะแยะเลย จินชิง มะม่วงไต้หวัน โอ้ มะม่วงผิงกัวเหวิน จินซิง ขาวนิยมนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย แต่พันไม้ดีๆนะครับ ร้านนี้ ส่วนพิษณุโลก อ๋อ แต่พันธุ์ดีๆนะครับ นี่คือ อืม นี่เป็นทับทิมสยาม ในโซนไม้ประดับ ว้าว อันนี้พวงคามออสเตรเลีย บูงาสวรรค์ ยางอินเดีย ยางอินเดียต้นเท่าไหร่ครับ อ๋อสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยมันปลูกในห้องได้ใช่ไหมครับ อ๋อ เห็นเขาปลูกในห้องฟอกอากาศในห้องแอร์มันได้จริงหรือเปล่านะสงสัยอยู่ แต่ปลูกปลูกในห้องแอร์ได้ อ๋อ ลองไปปลูกดู ยางอินเดีย ว้าวพันไผ่นะครับ พันไผ่พันไผ่ ไผ่อะไรบ้างเนี่ย น้ำเต้าแคระ ไผ่ตรงเลื้อยตรงดำ ไผ่ใบลายด่างน้ำเต้าทองใหญ่ไผ่จืด ไผ่ด่านเมืองการ ในเป็นเลี้ยงดำนะครับไผ่ สีสุกทอง ไผ่แดง นี่ไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับต้นนี้ อ๋อของจริงให้ดูด้วย ต้นใหญ่มาก ซางหม่น อ๋อเทียบกับซางหม่นให้ดู แต่ผมชอบซางหม่นมากกว่านะครับ ซางหม่นนี่ลำตรงมากเลยดู ต้นข้องอย่างใหญ่ด้วยนะ ทำพวกเสารั้วเนาะ นี้ไผ่เก้าดาว อืม ทำพวกไม้เท้า อ๋อทำมาจากพวกไผ่เก้าดาว นี่ไผ่ ยักษ์มันหมู อ๋อต้นเพาะเมล็ดด้วยนะครับ ยักษ์มันหมูต้นเพาะเมล็ด ไผ่ดำจาวา ไผ่ดำ ลำตัน สร้างอินเดีย สร้างอินเดียเหมือนไผ่เหลืองบ้านเราเลย ไผ่เลี้ยงลำลาย นางฟ้าสีหมอก นี่บงหวาน ไผ่บงหวานกินดิบ อ๋อ ไผ่ดำติมอร์ อันนี้ ไผ่ หวานยักษ์หอมใบเตยอืม ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง ไผ่หลอด อ๋อนี่ใช้ทำหลอดดูดไผ่หลอดใช้ทำหลอดดูด อ๋อไผ่ล้นเล็กๆเออลำยาวตรงดี ใช้ทำหลอดดูด ยักษ์ปักกิ่ง หลังเป็นตรงหวานกับ ตรงหวานกับซางหม่น อ๋อไผ่กอแก้วด้ามไม้กวาด ใช้ทำด้ามไม้กวาด แต่ไผ่ทั้งนั้นเลย ไผ่เลี้ยงหวาน ไผ่อังกะลุงเก้าดาว ไผ่เข้ขบฟัน สวนไผ่นะครับ ส่วนนี้เป็นป่า เยอะมากเลย โอ้เต็มเลย โซน พืชใบเขียว ไม้ประดับนะครับ พวกเฟิร์นต่างๆอืมสดชื่นนะครับเข้ามา โอ้เฟิร์นนี่กล้วยไม้นะนิดหน่อย นี่เป็นเฟิร์นนะครับ ส่วนใหญ่ โอ้เยอะจริง แก้วขมิ้น กุ้ยเฟย น้ำดอกไม้สีม่วงโอ้ตัวใหม่ด้วย แดงจักรพรรดิ ว่าวไต้หวัน ว้าวสวนสมบัติพันไม้นะครับ มะขามเปรี้ยวนะครับทุเรียนกบสุวรรณอะโวคาโดมะนาวเลมอน โรสแมรี่ จำปาดะแดงสุริยา นี่เป็น องุ่น ว้าวนี่ต้นไม้ เล็ก นี่สวยเองเลย นี่อะไรวะ อ๋อพวกต้นนี้ อ่าต้นบอนไซเล็ก เครื่องสีข้าวสีให้ดูเลย ว้าว แยกหรอ โอ้เยอะเยอะ นี่อะไร พรมออสเตรเลีย เทียนมหาราช เปเปอร์มินต์อ๋อ เป็นไม้ประดับแบบนี้ก็ได้เปเปอร์มินต์ นี่พรมญี่ปุ่น รวยไม่เลิก อ๋อแปดสิบบาท ต้นไม้ฟอกอากาศ ภูฉลุ ซานาดู ร้อยห้าสิบ อัญมณีขาว เสน่ห์จันทร์ขาว ชาปัตตเวีย แคลตัสเล็กต้นละห้าสิบ ต้นห้าสิบบาทเอง พวงแสดร้อยห้าสิบ บันไดเงิน ช้อนเงิน ไผ่กวนอิม ละอองเงิน ปูปีกนก ปีกนกฟ้า อ๋ออันนี้สวยจังเลย เกล็ดมังกร นี่อะไร อ๋อ ช้อนเงินช้อนทอง อันนี้ เกล็ดทับทิมกับสับปะรดสี อันนี้พลูทอง พลูด่าง กระดกนารี กุหลาบหิน กุหลาบหินแคะ อ๋อฝั่งนั้นเป็น ฝั่งนี้เป็นเฟื่องฟ้า ด่างสุริยา ส้มบางมด อืมมะกรูด ผมคลัง เอ้ยต้นนี้สวยอะ สร้อยสายเพชร อืม สวยต้นสร้อยสายเพชร ต้นเนี้ยเท่าไหร่ครับสร้อยสายเพชร ตัวสร้อยสายเพชรต้นเท่าไหร่
ครับตัวเล็กร้อยสิบครับ ตัวใหญ่สองร้อยสิบครับ
อ๋อมันต้นใหญ่ไหมครับถ้ามันปลูกไว้นาน
อ่าไม่ค่อยใหญ่มากครับน้อง ประมาณเท่าพี่นี่แหละ
ๆอ๋อกลางกลาง
ครับ กลางๆแต่ดอก
อืมเป็นไม้ประดับเหรอครับ
ใช่ครับไม้ประดับ แต่ว่าดอกนี่จะเต็มต้นสวยเลย
อ๋อ ตามรูปเลย
สวยใช่สวยยิ่งกว่าซากุระอีกเขาจะออกดอกหืนามาก
อ ม
เหมือนแบบโคมไฟย้อยลงมาเลย
มันในที่ร่มหรือกลางแดดหรือยังไงครับเวลาปลูก
กลางแดดครับ
กลางแดดเลย
ครับ ถ้ายิ่งร่มก็โตเร็วดี
อ๋อ
เพราะเขาต้นเล็กอยู่
อ๋อ
ครับ
ต้องรดน้ำตลอดไหมครับ
ไม่ครับ วันละครั้ง
วันละครั้ง
ครับ
อืม
ป้าที่แกไปซื้อสองต้นเมื่อกี้นี่
ครับ
ของแกน่ะสวยแล้วต้นน่ะโอ้ฟอร์มสวยสูงกว่าพี่นี่แหละ
อืมอืมอืม
มันโคมสวยแล้วแล้วก็นี่เขาทำถนน
ครับ
แกยังเสียดายครับ
โอ้โห
<laughs> เสียดายเลย แกเลยซื้ออีกสอง
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบให้ร้อยหนึ่งก็ได้
ให้ร้อยหนึ่งอ๋อ
ครับ มีไม่เยอะนะ งานเกษตรมีร้านเดียวด้วย
เออไม่เคยเห็นนะครับก็เลยถาม
<laughs>
ไม่เคยเห็นเลย สวยดี
สวย คือพูดได้คำเดียวว่าสวยอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงมันก็สวย
เออ
<laughs> สวย
ผมก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นด้วย
ไม่คิดว่าดอกไม้แบบนี้จะมีในในเมืองเราอ่ะนะ
อ๋อสวยสวย ครับของ
เอาไปขย
ไม้บ้านเราเหรอครับ
ไม้บ้านเรา
อ๋อ
เอาไปขยายต่อมันจะได้มีเยอะๆในบ้านเราหน่อย
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ไป
โอ้สวยนะครับเนี่ย
สวยสวยมาก
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะผมไม่อยู่ <laughs> สวยสวยมากครับ
เลือกไว้ก่อนนะ
โอ้สวยมากเลย
เออ
สวยดอก
เลือกใส่ถุงไว้รอก็ได้ มาก็
อ๋อร้อยเดียวออกดอกตลอดไหมครับหรือว่า
ใช่ ออกเรื่อยเนี่ยมันจะออกมาแบบนี้
อ๋อเรื่อยๆเป็นเราต้องทำค้างทำอะไรไหมหรือว่ามัน
ครับ ไม่ครับเป็นไม้ต้น ทำต้นต้นขึ้นเลย
อืม
แล้วก็จะย้อยเหมือนโคมไฟลงมาเลย
โอ้สวยจังเลย
ใช่
ติดไฟส้มๆเข้าไปหน่อยนึงนี่น่าจะ
เออนั่นแหละ เขานึกว่า
สุดยอดเลยผมว่า
<laughs>
สร้อยสายเพชร
ไป
มาจากทางไหนครับตัวนี้เพิ่งเคยเห็นเลย
เอ่อ ถ้าดั้งเดิมแล้วมันก็มาจากทางทาง ทางเมืองเลยอ่ะ
เมืองเลย
ครับทางเมืองเลยแต่ว่า
อืม โอ้ยอย่าว่าผมไปเที่ยวเมืองเลยยังไม่เคยเห็นเลยนะพี่
แต่ว่าแต่ว่าลึกๆจริง ๆ เนี่ย
<laughs> เออ
ยังไม่รู้ว่ามาที่ไหน แต่ว่าที่เมืองเลยอะส่วนมากจะปลูกแถวในหมู่บ้าน
อืมอืม สวยสวยกว่าต้นโมกอีกอ่ะแต่ก่อนไม้ปลูกข้างบ้านต้นโมกอะส่วนใหญ่
เออ อ๋อ ครับมันดอกหอมใช่ไหมต้นโมก
อ่าแต่อันนี้ไม่มีกลิ่น
อันนี้ถ้ามาก็ชนะการประกวดเลยชนะต้นโมกเลยอ่ะ
อ๋อ แต่ไม่มีกลิ่นใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่มีครับ
อ๋อ สวยสวยสวย ใหญ่อันเดียว
ส่วนใหญ่ตัวเดียวครับ
อ่าอันเล็กเนี่ยร้อยเดียวทั้งหมดเลย
แต่อย่างเงี้ยออกมาก็ออกดอกเลย
อ๋อ
ออกดอกออกดอก พุ่มก็เลยเนี่ย
เหมือนมันจะเป็นเครืออะไรเดี๋ยวพี่เป็นพุ่มเหรอหรือเป็นต้นขึ้น
เป็นต้นขึ้น
เป็นต้นขึ้น
ต้นเดี่ยวๆขึ้นเลยแล้วก็จะเป็น เหมือนโคมไฟย้อยลงมาอย่างเงี้ยนะ
อืม ต้องควักละมั้งเนี่ย
ประเภทว่าใครวิ่งมาขับรถเห็นเดินผ่านมาเห็นก็ต้องหันกลับมองเหมือนเห็นสาวอ่ะถ้าผู้ชายอ่ะ
เหมือนกับผมเห็นแล้วต้องหยุดถามเลยอะ
เออ ต้องหยุดเลย ต้นอะไร
โอ
ทำไมไม่เคย้เห็นเลยอะไรเงี้ย
ไม่เคยเห็นเลยพี่
มันมีด้วยเหรอทำเองเหรอ
เออเออ
เขาต้องมาจับดูว่าเราเป็นเอาทำผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ที่จริงไม่เป็นต้นของมันเลย
อ๋อโซนนี้เป็นพวกกล้วยไม้นะครับ พวกกล้วยไม้รากอากาศ ต่างๆ อันต่างๆนะ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ละฝั่งนั้นน่าจะเป็นแวนด้า อันนี้เป็นช้างแดง ครับ พวกช้างแดง หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับอยู่ไกลๆนู้น โซนไม้โอ้ปีนี้ไม้เยอะ เยอะกว่าปีก่อนๆนะครับฝั่งนี้ก็กล้วยไม้เป็นพวกหวาย กล้วยหวายนะครับ เยอะอยู่นะปีนี้ อืม หวายขายไงครับ
ห้าสิบบาท
อ๋อหวายห้าสิบบาท
กอใหญ่ ไม้คัดมาเลย
ฟอร์มมันใหญ่เนาะ
ใหญ่กอใหญ่
ห้าสิบบาท กอมันใหญ่นะครับ ปกติมันก็สามลำเนาะตัวนั้นแต่อันนี้มันฟอร์มใหญ่ โอ้ ฟอร์มใหญ่มาก สวยครับ <laughs> สวยสวย ถือว่าไม่แพงนะครับ มันกอใหญ่นะครับ โอ้ยนก ฝรั่ง ฝรั่ง อ๋อ เสือ ไม่เคยเห็นเลยนะตัวนี้ ฝรั่ง กิมจูฝรั่ง ซุยหมี มะม่วงเบา สวนมะม่วง มันเบาสารยาไข่มุกแดง